สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟเมกะโมโต
ผมเบนซ์เมกาโมโตครับ
สถานที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง
ใช่แล้วฮะ
นะครับเพราะวันนี้ได้รถสวยๆเราก็เลยขับมารีวิวที่ สถานที่สวยๆของสมิธกาลาดขอบคุณสถานที่ด้วยครับ
ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ
มาแอบเขาถ่ายเนี่ย
นึกว่าอยู่ต่างประเทศ
เออ
โอ้โหเข้ามานี่เปลี่ยนโลกเลย
ใช่ใครว่างๆมาที่นี่นะสำหรับคนที่รักรถนะครับที่นี่ก็จะเป็นทั้งกาลาดมอเตอร์ไซค์และพวกรถเมกันต่างๆมีคลับด้วยมี
ครับ มี แล้วก็มีคลับด้วย อ่า
เครื่องดื่มขาย
ใช่
มีร้านอาหารญี่ปุ่นครบเลย
อ่า ทีเดียวเลย
นะครับหลายๆคนอาจจะเห็นอยู่ในจอแล้วนะตอนนี้นะครับนี่คืออีกหนึ่ง rare item นะครับที่คนเล่นรถอเมริกันใฝ่ฝันและอยากเก็บสะสมซะเหลือเกิน
ใช่แล้วฮะ
นะครับฉายานั้นเขาก็คือม้าป่านั่นเอง
ครับผม
นะครับ <coughs> มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้ก็คือเจ้า Ford Mustang หนึ่งเก้าหกห้า
ครับ แน่นอนฮะ
แต่เดี๋ยวช้าก่อน
ครับ
เขาไม่ใช่ Mustang ธรรมดา
นั่นน่ะดิฮะ มันยังไงฮะ
เห็นไหมหลังคาหายไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิว่ามันหายไปไหนไม่เหลือเลย
หลังคาไม่มี
นั่นดิฮะ
นะครับตัวนี้คือ Mustang หนึ่งเก้าหกห้า เปิดประทุนแท้
ใช่ครับผม
แท้นะย้ำ
แท้
หลายๆคันที่มีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถจดดัดแปลง
ครับผม
แต่นี่แท้แบบนี้มาจากโรงงานเลย
ใช่ครับ
rare item นะ
สุดยอดแล้วฮะบอกเลย
ผมบอกเลยว่าไม่น่าเกินห้าคันในไทย
ครับผมที่เป็นรถแท้
ที่เป็นรถแท้ๆนะครับ
ใช่
ทะเบียนแท้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างสามารถเข้าขนส่งโอนได้เลยนะครับไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
มาฮะคุณผู้ชมมาต่อมาจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า Ford Mustang Classic คันนี้นะปี หนึ่งเก้าหกห้า นั่นเองนะขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าครับผม
ครับผมเลยข้างหน้า F O R D นะครับผม Ford อยู่ครบทุกอักษรเลยและโครเมียมเขายังเงาสวยงามด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ฮะ
กระจังหน้ามาป่าอย่างนี้ไหมโครเมียมเงาสวยงามมากๆบอกเลยว่าดูดุดันดูคลาสสิกเลยนะครับผมสำหรับสายสะสมเนี่ยบอกเลยแค่ชิ้นกระจังหน้าเนี่ยถ้าได้มาสภาพแบบไม่สวยอะ
อ่ะ
โอ้ก็ตามหาเหนื่อยแล้วนะ
แน่นอน
คันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมแม้กระทั่งกันชนด้านหน้าเองปะหูเงาสวยงามมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งหนึ่งอย่างที่หายากเลยแล้วกัน
อ่ะ
ทะเบียนที่เป็นหมวดเก่า
ครับ
กอไก่ทอทงหนึ่งเก้าหกห้ากรุงเทพมหานครตรงรุ่นตรงปีกันไปเลยนะครับผมก็ให้กับตัวรถคันนี้ไปเลยนะครับ
ครับผม ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะคือผมจะต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะฮะว่าคันนี้นะผ่านการ restore มาเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าสีของเธอนะฮะสวยงามเงาตาแตกทั้งคันเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมอย่างพวกไฟหน้าไฟเลี้ยวด้านล่างนะบอกเลยว่าสภาพใสสวยงามมากๆนะแม้กระทั่งสีสันตัวถังเขาเองเนี่ยคือพออยู่ด้านข้างเห็นป่าวว่าหูแบบเงาเป็นกระจกอะ
ครับ
เงาวับวับสวยมากเลยนะครับผมล้อของเขาก็สภาพสวยงามเช่นกันโลโก้มาอยู่ครบเลยและที่สำคัญรถเมกันก็ต้องยางเมกันนะครับผม
อ่ะ
บี เอฟ Goodrich นะครับผมก็เป็นยางที่แบบเหมาะกับ Mustang อยู่แล้วก็สภาพยางอะไรก็สวยงามล้อแม็กสวยงามเลยครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะอยากจะให้ดูอีกหนึ่งสิ่งก็คืออ c เซสซอรี่ของเธอ
นี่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 อ่า
นะฮะทุกอย่างนะของคันนี้นะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นโลโก้พวกนี้จริงๆถามว่าผมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะสภาพสวยๆเนี่ยหายากมาก
ใช่
แล้วก็คันนี้คือจะต้องบอกคุณผู้ชมว่าคือเขาเก็บทุกเม็ดอะ
ครบอะ
ครบจริงๆนะฮะ detail คุณดูนะกระจกบานหน้าคุณเห็นไหม
detail ครบมาก โหย
ขอบสแตนเลสรอบกระจกแบบนี้โอ้โห
รถอันนี้ไม่ได้เป็นรอยนะเป็นรอยนิ้วเป็นรอยนิ้วเรา
มันเป็นรอยมือแล้ว นะฮะคุณผู้ชมครับ
เห็นไหมใสสวยเลย
คือจะบอกว่า ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ผมต้องบอกเลยว่าสวยงามและก็แบบ perfect มากอะทุกอย่างนี่ของเดิมทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมนะทั้งหมดนะ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมแล้วสิ่งที่พี่เบนซ์จะชอบย้ำสำหรับรถคลาสสิกเลยนะครับผมคมสัน
ใช่ คุณดูดิ
โอ้โหเป็นไงโอ้นี่บาดมือเลยนะ
คือจะ
คมกริบเลย
คือต้องบอกว่าจริงๆนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทำอู่ที่มันเฉพาะทางคุณก็จะไม่ได้สภาพนี้แน่นอน
เฉพาะทาง ใช่แล้ว
และการทำรถคันหนึ่งอะผมบอกเลยนะฮะว่าหลายแสนนะเฉพาะสีนะหลายแสนนะไม่ได้ถูกๆนะ
ใช่แล้ว และไม่ใช่เฉพาะตัวเงินนะเสียเวลาอีกเท่าไหร่กว่าจะได้หนึ่งชิ้น
ผมว่าเป็นปีเป็นปีแน่นอนฮะรถแบบนี้
ใช่ครับผมก็คุณผู้ชมได้คันนี้ไปก็บอกเลยว่าหล่อสำเร็จรูปแล้วกันต้องใช้คำนี้เลยนะครับผมคิ้วด้านข้างนี่เห็นไหมโครเมียมเงาสวยงามใช้ด้านล่างโครเมียมเงาสวยงามขอบตรงนี้ตะเลตรงนี้เงาสวยงามนะครับผมแล้วก็ล้อหลังเขานี่สภาพล้อแม็กถือว่าสวยงามเลยมาพร้อมกับยาง
ครับ
บี เอฟ Goodrich เช่นกันนะครับผมก็บอกเลยว่านี่เห็นไหมออฟเซ็ตความบึกบึนของเจ้า Mustang เขาแบบนี้นะพอได้ล้ออย่างนี้นะโคตรหล่อดูดีมากๆครับ
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายเลยไฟตรงกลางไฟหน้าใส่กริปสวยงามทุกดวงเลยนะครับผมกันชนหน้าฝั่งข้างซ้ายสวยงามเช่นกันไฟเลี้ยวด้านล่างอยู่ครบๆสภาพสวยงามกันเลยครับผม
ครับผม ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะและตัวถังของเธอนะผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ไม่ใช่ว่าข้างขวาสวยอย่างเดียวผมการันตีคุณผู้ชมเลยนะว่าคันนี้ซ้ายขวาหน้าหลังสวยงามทั้งคันขอบเขือบคุณดูสันนี่โอ้โหแม่เจ้า
คมกริบ โคตรคม
สุดยอดนะผมบอกเลยคันนี้
ใช่ครับผมแล้วล้อแม็กเขาก็สภาพสวยงามเช่นกันยาง บี เอฟ Goodrich ก็สภาพสวยงามพร้อมใช้งานเช่นกันนะครับผมแล้วก็นี่ด้านข้างที่พี่เบนชี้ดูเมื่อกี้นะบอกเลยว่าคมกริบสวยงามมากๆนะครับ
ครับผม ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมเน้นและย้ำนะฮะกับรถคลาสสิกแบบนี้นะบางอย่างคุณมีเงินแต่คุณหาของไม่ได้แต่ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าคันนี้คือครบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ใช่
ตรงทุกอย่างโลโก้โลโก้
นี่อะ
คิ้วเป็นไงชายบันดงบันไดฮะหูช้างครับโครเมียมฮะกระจก
สวย กระจกข้าง
คือทุกอย่างผมการันตีคุณผู้ชมเลยฮะ
ใช่แล้ว
ตรงไป
ใช่ครับผมตอนนี้เราเปิดประทุนไว้
อ่า
ผมอยากปิดแล้วแล้วว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว
อ่า
เดี๋ยวขับไปเดี๋ยวจะร้อนหัว
อ่าลองฮะ
นี่ลองดูเลยนี่พี่ก๊อฟ
ให้คุณผู้ชมดูกันฮะ
ให้ดู ตรงนี้นะสวิตช์นี้นะสวิตช์เดียวเลย
อ่า
กดไว้อย่างงี้นี่ขับรถคลาสสิกก็ไม่จำเป็นต้องเหนื่อย
คุณดูนะฮะ
เป็นไฟฟ้านะ
และอย่างที่เราบอกว่าคือคันนี้นะฮะเป็นเปิดประทุนแท้จากโรงงานไม่มีการดัดแปลงนะฮะรถถูกต้องนะฮะนำเข้านะคันนี้
ใช่แล้ว ใช่เลย
เป็นไง โอ้โห
ไง ไม่เมื่อยสบาย
ที่สุดนะบอกเลยคือที่สุดแล้วอะฮะ
ใช่แล้วต้องเน้นย้ำแบบย้ำเสมอเลยนะเปิดประทุนแท้นะครับผมก็นี่เลยผ้าหลังคาทุกอย่างยังคงสวยงามอยู่นะครับผม
อ่า ครับผม
ด้านข้างนี้เลยที่เป็นตัวแป๊กปิดก็คือมีมาให้นะแต่ว่านี้มันยังเราเขาเรียกว่าเราเปิดประทุนไว้ครับผมตัวขอบด้านนี้สภาพสวยงามเลยคมสันด้านหลังเห็นไหมบั้นท้ายเขาบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับผมล้อหลังโลโก้
ครับ
Mustang อยู่ครบๆเลยแล้วก็ยาง บี เอฟ Goodrich ครับผมสภาพพร้อมใช้งานนะครับพี่ก๊อฟเดินอ้อมไปด้านหลังเลยไหม
มา
ขอนิดนึงขอนิดนึงอยากให้ฟังเสียงคำรามของเจ้าวีแปดเขาหน่อย
นี่ไง อ่ะฟังเสียงสักหน่อยฟังเสียงสักหน่อย
เนี่ย น่ะ เป็นไง อีกสักที ไง คือต้องบอกว่าคันนี้มันเป็นคือเครื่อง วี แปด Mustang ของเขาแท้ๆเลยด้วยนะ
อ่าใช่ฮะ
บอกเลยว่าเสียงเขาเนี่ยมันจะมีความคำรามที่มัน
คำราม
มันจะไม่เหมือนเครื่องญี่ปุ่นนะต่อ
ยังดุอ่ะ
ต่อให้ วี แปด ญี่ปุ่นเยอรมันยังไงก็จะไม่มีเอกลักษณ์เหมือนรถอเมริกาแน่นอนที่มันจะมีพรบๆนะ
ไม่ทะไม่เหมือนไม่เหมือนแน่นอน ใช่ฮะ
ก็บอกเลยว่าเสียงเพราะแน่นอนครับผม
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะอยากจะให้คุณผู้ชมนะได้ดูด้านบั้นท้ายของเธอกันบ้างนะฮะว่ามันสวยงามและคลาสสิกขนาดไหนฮะ
ใช่แล้วครับผมนี่ไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเขาบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะอ c เซสซอรี่อยู่ครบแบบนี้สภาพสวยงามแบบนี้บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมต้องการรุ่นนี้ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดเลยนะครับผม
ครับ
ด้านหลัง Ford จี ที นะครับผมแล้วตำแหน่งตรงนี้คือเป็นฝาถังเปิดน้ำมันด้วยนะไปดูเลยนี่ฮะยังอยู่นะครับผมตัวสลิงคองทุกอย่างเขาตรงนี้ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับผมสภาพสวยงามสมบูรณ์เลย
ใช่ฮะ ครับผมไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยนะของเดิมจากโรงงานสวยกริบแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมแล้วกันชนด้านหลังเขานี่บอกเลยว่าเงาสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็มีท่อคู่ที่ออกด้านซ้ายและขวามาเมื่อกี้ที่เรา
อ่า ครับ
เบิ้ลให้ฟังไปแล้วว่าความรามโหดขนาดไหนนะครับผม
ใช่ฮะ
มาห้องสัมภาระหน่อยเลยอ่ะขออนุญาตนะครับผมผิดฝั่งผิดฝั่ง อ่ะนี่ปุ๊บนี่เป็นไงห้องสัมภาระบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สวยสวยงามเรียบร้อยมากๆเลยนะครับผม
อันนี้อันนี้คือเขาเขาเขาปิดไว้เฉยๆนะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่เขาเพื่อแบบไม่ให้แบบไปโดนตัวถังด้านล่างเขาไหมนี่นี่นี่เราเห็นไหมดูความเรียบร้อยเขาเห็นว่าตัวไอแผ่นกันความร้อนเขายังมีอยู่เลยนะ
ไม่ให้ตัวถังเป็นรอยสีเสือ ใช่ฮะ
และสีข้างในเนี่ยที่พี่เบนจะชอบเน้นว่าถ้าอู่เฉพาะทางคมสันพวกนี้
ใช่คือ
เดิมๆมันจะอยู่
แล้วคือจะบอกคุณผู้ชมว่าคือทำรถนะฮะทุกอย่างนะฮะเราจะต้องลอกกันถึงเหล็กอยู่แล้วนะซึ่งอย่างที่เราบอกนะว่าคันนี้นะทำกันแบบเรียกได้ว่า
ใช่
restore แบบนับหนึ่งแล้วคุณดูดิทุกอย่างนะเราข้างในนี่จะพ่นสีจริงเหมือนข้างนอกหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมแต่ว่าแค่แค่กลัวเป็นรอย
ใช่แล้วครับผม ใช่
ก็เลยเอาผ้ายางนี่นะฮะมาวางไว้ก่อนนะฮะแค่นั้นเอง
ก็เลยวาง ใช่แล้วแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าตัวปิดประทุนเขานี่มันจะมีเป๊กปิดตรงนี้ซึ่งเวลาคุณผู้ชมเปิดประทุนแล้วเนี่ยพอเราปิดเข้าไปก็จะครอบชุดครอบไอ้ที่เปิดประทุนเราก็ทำให้มันดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับผม
อ่ะ ครับ อ่าใช่ ครับผม
ก็บอกเลยสภาพสวยงามมากๆนะแม้กระทั่งเนี่ยสติกเกอร์ที่เป็นแบบเกี่ยวกับพวกอ่า service รถเห็นปะ warning ของเขานี่ยังอยู่เลยนะครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมครับ
ครับผมแค่เห็นเครื่องยนต์ก็บอกเลยขนลุก
แน่นอนฮะ
เครื่องยนต์คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ วี แปด เบนซิน ห้าพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับผมเป็นแบบแปดสูบแบบ V นะหรือได้พูดเท่ๆแบบสไตล์อเมริกันก็ ห้าจุดเจ็ด ลิตรอะ
ใช่ฮะ
วี แปด
วี แปด นะ
วี แปด นะ
เวลาที่แบบหูขับเมื่อกี้ผมบอกแล้วผมได้ขับอ่ะอุ้ยหลงรักอเมริกันไปโดยปริยายเลยอ่ะแบบที่เป็นเครื่องขับแท้ๆของเขานะ
ใช่ฮะ และและให้ดูให้ดูอะไรพี่ก๊อฟดู Made in ยู
นี่นี่นี่
เอส เอ คุณเห็นไหม
นี่นี่แล้วตรงตรงกองนี้ตรงนี้เห็นไหมนี่นี่
โอ้โห
detail บอกเลยว่าครบถ้วนมากๆเลยนะ
คือพื้นฐานเป็น วี หก นะพื้นฐานเป็น
ใช่ครับผม
วี หกวางใหม่เป็น
ต้องบอกว่า
วี แปด นะ ลงเล่มแล้ว
ใช่ครับผมเพราะว่าพื้นฐานของเขาคันนี้ก็คือจะเป็นตัว วี หก แล้วเขาก็วางเป็น วี แปด มาแต่ว่า วี แปด ตัวนี้ก็เป็นของ Mustang เช่นกันนะครับผม
ใช่ครับคุณผู้ชม
แล้วก็ทุกอย่างลงเล่มเรียบร้อยหมดแล้วด้วย
ครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเก็บรายละเอียดเครื่องมาเรียบร้อยดีมากนะฮะคุณเห็นไหมฝาทุกอย่างฝาวงฝาวาล์วชุบโครเมียมปัดงงปัดเงาเรียบร้อยทุกอย่างหม้อน้ำนี่เบลอเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้ว โอ้ย หนาขนาดนี้บอกเลย
โอ้โห
วี แปด เอาอยู่แน่นอนนะครับผม
สบายอ่ะผมบอกเลยสบาย
ใช่แล้วครับผม
แล้วต้องบอกอย่างว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะผมรับประกันเช่นเคยว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลฮะ
ใช่แล้วนี่แล้วดูพวกสติกเกอร์ warning ที่เสาหน้าเห็นปะโหยังอยู่เลยนะครับผมก็บอกเลยว่า detail ดีมากๆเลยนะเนี่ยดูไปกระทั่งฝั่งนี้ดิ
โอ้โหเป็นไง
ต้องบอกเลยว่าคันนี้ที่บอกแล้วว่าคือค่าใครอยากสะสมมากและอยากแบบทั้งโชว์ได้ขับได้จริงอยากเพิ่มมูลค่าในอนาคตเป็นเงินเก็บสะสมอะไรแบบนี้
ยังเก็บไว้นะ จับ
คันนี้ลงทุนคุ้มแน่นอนครับ
ตอบโจทย์แน่นอน มาดูด้านภายในเจ้ารถคลาสสิกคันงามคันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับไม่ต้องงงฮะขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาฮะ
เพราะต้องบอกว่าคันนี้ขับซ้ายแท้ๆจากโรงงานนะครับผมก็เรามาเริ่มกันที่ฝั่งด้านขวาก่อนเลยนะครับสภาพหนังด้านข้างของบอกเขาบอกเลยว่าสภาพบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะอย่างที่พี่เบนบอกแล้วมันมีการผ่าน
ใช่ฮะ ครับผม
restore มาแล้วนะครับผม
ครับ
สภาพหนังสวยงามเลยแล้วก็จบเป็นแบบ frameless ด้วยนะครับผมและ frameless นี้สังเกตไหมนี่มันจะมีขอบนี้มารับทำให้แบบดูดีมากๆนะครับผมดูกระจกเขาเต็มเลยนะแล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าเดิมทีจริงๆอ่ะมันเป็นระบบกระจกแบบ manual
อ่า
แต่เจ้าของเก่าเจ้าของเขาเนี่ยใส่เป็นระบบไฟฟ้ามาเพื่อให้มันใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ดูครับว่าอันนี้ตอนนี้จอดนานแต่ก่อนที่คุณลูกค้าจะรับรถไปเนี่ยเราจะทำให้มันลื่นทำให้มันใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ ครับผมหมาคุณผู้ชมฮะต้องบอกอีกหนึ่งอย่างนะฮะลืมมาน้องโอมนี่มีกระจกหูช้างด้วย
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
โอ้โห
นี
คุณดูดิ่
ไง
เปิดรับลมผมบอกเลยนะฮะว่าโอ้โหเต็มตัวเย็นแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วครับ
มาดูด้านภายในจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเบาะนะผมบอกคุณผู้ชมนะเบาะทุกตัวในที่เนี้ยไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าหรือด้านหลังสั่งใหม่จากเมืองนอกนะฮะมาทั้งชุด
ใช่แล้ว
ไม่ได้มาทำการหุ้มบ้านเรานะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
มาทั้งตัวแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมจากเมืองนอกนี่สวยงามนี่โลโก้คุณเห็นไหมโหมีม้าด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมครับทุกอย่างนะรายละเอียดการใช้งานของเขานะฮะสวยงามมากๆแล้วก็มาพร้อม safety belt ด้วยนะฮะ
แน่ โหโคตรเท่อะ
ต้องบอกเลยทั้งชุดนะฮะคุณผู้ชมครับซ้ายขวาหน้าหลังเบาะเธอสวยงามมากคุณผู้ชมครับผม
ใช่ ใช่แล้วครับผม
ด้าน dashboard คุณดูดิโอ้โห
นี่โลโก้ม้าเนี่ย
อันนี้เป็นเก๊ะให้ดูเก๊ะก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเปิดมาครับปึ๊บ โอ้โห เก๊ะใหญ่โตอลังการมากนะฮะคุณผู้ชมครับของเดิมของเขา
ใช่แล้ว
และผมจะบอกว่า dashboard หรือคอนโซลน่ะคุณไปหาจากไหนวะสวยขนาดนี้ ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าสวยกริบคอนโซลเดิมนะคุณผู้ชมครับทุกอย่างนะไม่มีแอ่นเลยคุณผู้ชมฮะมาตรงกลางฮะทุกอย่างอ c เซสซอรี่อย่างที่เราบอกนะฮะแล้วผมการันตีเลยว่าคันนี้เดิมทุกเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นะวิทยุวิทยุคุณเห็นไหมฮะนี่มีแอร์นะคุณผู้ชมว่าระบบเกียร์เกียร์อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมแล้วก็คุณดูคอนโซลตรงกลางนี่
ใช่แล้วครับ
โอ้โห เป็นไง การเก็บงานรายละเอียดความเดิมของเธอนะ หาได้ยังไงวะเนี่ย ผมบอกคุณผู้ชมเลย
ใช่แล้ว
ตรงนี้เห็นไหม เก๊ะเขียวบุรีฮะ โอ้โห ครบจริงๆคันนี้คุณผู้ชมฮะ
ใช่ใช่ครับผมแล้วพี่ก๊อฟดูด้านข้างนี้ดู scuff plate ของ Ford ไงอยู่เดิมครบเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ผมกดกระจกฝั่งไฟฟ้าฝั่งด้านประตูชั้นหน้าใช่ไหมนี่มันจะมีตรงนี้ด้วยนี่นี่นะเอาขึ้นได้นะแล้วก็เอาลงได้ด้วยตอนที่เราเปิดประทุนให้โชว์ให้ดูตอนแรกที่มันเป็นแบบแบบโล่งไปเลยนะนี่ก็สามารถเอาขึ้นเอาลงด้วยระบบไฟฟ้าตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ
อ่า อ่า มาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมที่แฝงก็ดูฝั่งซ้ายฝั่งคนขับนะครับผมสภาพประตูฝั่งนี้ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมเมื่อเปิดโครเมียมของเขานี่เงาวับสวยงามเลยปุ่ม
อ่า
control ที่เป็นระบบไฟฟ้าคันนี้ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับผมแล้วก็อันนี้ต้องบอกว่ามันคือที่ปรับกระจกข้างนะ
ใช่ฮะ
นี่เลยแล้วก็จะสามารถปรับตรงได้เห็นไหมกระดิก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 นี่ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผมส่วนกระจกไฟฟ้าของเขากดได้ที่ปุ่มนี้เลยนี่ลงเป็นกระจก frameless นะครับผมสภาพสวยงามเลยนี่ขึ้นก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็กระจกหูช้างด้วยเกิดออกมาเปิดออกมานี่เห็นปะก็ยังใช้งานได้เช่นกันนะครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะนี่ฮะเบาะนะฮะที่ถูกใช้งานไม่มากที่สุดนะคุณผู้ชมครับผมก็คือเบาะคนขับนั่นเองก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นะฮะว่าใหม่ทั้งชุดนะจากเมืองนอกคือเอามาเป็นตัวตัวเลยนะฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ไม่ใช่ว่าเอามาหุ้มบ้านเรานะอย่างที่บอกนะทุกอย่างนะ belt นี่สวยงามกริบมาพร้อมเบาะนะคุณผู้ชมครับทุกอย่างไม่มีแตกไม่มีขาดผมบอกคุณผู้ชมเลยใครหาคันนี้อยู่โอ้โหผมบอกว่าคุ้ม
คุ้มมาก
ทุ่นระยะเวลาได้มากไม่ต้องไปหาของไม่ต้องไปหาของจุกจิกอ c เซสซอรี่ทุกอย่างมีพร้อมในคันนี้เลยคุณผู้ชมมา
ใช่แล้วครับ
มาดูด้านนี่บางคุณผู้ชมพวงมาลัยอะพวงมาลัยสามก้านยกนะฮะโอ้โหเป็นลายไม้นะเดิมของเขานะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
Ford Mustang โดดเด่นด้วยโลโก้ทุกอย่างของแท้ของเดิมจากโรงงานอยู่มาได้ยังไงขนาดนี้สภาพแบบนี้ผมบอกเลยโอ้โห
สุดยอด
ต่อมานะคุณดูนะ ไม่สวยใส่คลิปทั้งชุดนี้ผมบอกคุณผู้ชมเลย เดิมเดิมเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมแบบนี้นะเลขไมล์ตรงนี้ขออนุญาตนิดนึงนะฮะคันนี้นะฮะวิ่งมาเจ็ดร้อยห้าสิบสามกิโลผมไม่ได้การันตีเลขไมล์อยู่แล้วอย่างที่เราแจ้งไปเมื่อกี้นะฮะของเดิมของเขาจริงๆแล้วเป็นเครื่อง วี หก แต่ว่าเรายก
ใช่แล้ว
วี แปด นะฮะมาใส่นะแต่ก็เป็นเครื่องตรงบล็อกตรงรุ่นของเขาเพราะฉะนั้นรถคลาสสิกแบบนี้ไม่มีใครการันตีเลขไมล์แน่นอนนะฮะแต่ว่าจะให้คุณผู้ชมดูว่าอ c เซสซอรี่ทุกอย่างของเขาไม่ว่าจะเป็นปุ่มต่างๆเนี่ยคันนี้มันครบจริงๆและครบมากๆเลยนะคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วครับผม
อ่ะขออีกอย่างพี่ก๊อฟลืมบอกนี่บังแดด นี่บังแดดด้านซ้ายด้านขวานะฮะมีมาให้เรียบร้อยนะฮะของเดิมเช่นกันไม่มีกระจกนะเป็นอย่างนี้มาเลยนะคุณผู้ชมฮะ
แล้วแม้กระทั่งกระจกมองหลังก็อยากให้สังเกตอยู่นะเป็นกระจกแบบขอบแบบแบบกระจกเขาเรียกเป็นกระจกที่ไม่มีขอบอ่ะ
ขอบเปื้อยอ่ะ
เออสวยงามมากนะ
เป็นไงเป็นไง
โคตรเท่อะ
ใช่ฮะ
แล้วก็มาต่อกันที่ตอนเบาะหลังนะครับผมนี่เลยเปิดออกนะครับผมสภาพเบาะหลังเหมือนหน้าด้านเลย
ครับผม ใช่
สุดยอดยกเซตมาเลย
ก็คืออย่างที่บอกอะยกเซตมาเลยจากเมืองนอกเลยนะฮะสวยงามอย่าง
ใช่แล้ว
คุณดูลายมุ้งลายไม้ลายม้าลายม้าและแล้วก็มีทีมเงินเงินด้วย
นะ ลายไม้ไม่ใช่ลายไม้ ใช่ครับผมแล้วทั้งตัวพนักพิงทั้งตัวรองก้นเขาอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะพี่ก๊อฟมองตรงคอนโซลนิดนึง
ครับ อืม
ไฟติดด้วย
เป็นไง
โคตรเท่
เป็นไง
เป็นไงและนี่กระจกฝั่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับผม
ไม่ธรรมดา
นี่ไป
นะเห็นไฟไหมเห็นไฟไหมตรงนี้
นี่เห็นไหมนะ
อ่ะสุดยอดมาล่ะแล้วก็นี่นะครับผมกระจกด้านข้างฝั่งนี้นี่เอาลงเอาขึ้นก็ไฟฟ้าด้วยใช้งานได้ปกตินะครับ
ข้องข้องใจอย่างหนึ่ง
ฮะ
ว่า
นับไม้หน่อยดิ
โอ้โห
ว่ามีกี่ว่ามีกี่เม็ด
เฮ้ยมีกี่ตัวดิ
ไอ้กี่แล้วแล้วเดินพนักกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดข้างละแปดตัว
ก็นั่นแหละจะได้เตรียมฟอยล์ไว้ถูก ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ในเจ้า Ford Mustang เปิดประทุนคันงามคันนี้นะครับดู interior เขานะครับผมจะไม่ได้พาคุณผู้ชมออกไปด้านนอกถนนนะครับ รถมันแพงครับ
กลัว
กลัวไปชงไปเฉียวขึ้นมา
กลัวเหมือนกัน
นี่นะครับ
เนี่ยผมก็ accessory เขาที่เราบอกแล้วว่า accessory เขาบอกเลยว่าครบ
ครับ
แล้วอยู่ในสภาพที่สวยงามแทบทุกชิ้นเลย
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมลองไปหาดูสิเหนื่อยนะ
ใช่
กว่าจะได้ที่แบบครบขนาดนี้แล้วได้มาสภาพสวยด้วย
ครับ
เนี่ยเห็นไหมมอไลอะไรเงี้ย
อ่าเสียงที่มันมี อี อาร์ อี อาร์ นี่มันเกิดจากปั๊ม power นะครับปั๊มเก่าเขาเป็นของ
ใช่
วี หก
ใช่แล้วมาใส่เป็น
นะครับแล้ววายใส่เครื่อง วี แปด มาแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะเงียบไปนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดว่ารำคาญกวนใจจริงๆ ไปเปลี่ยนกันเองนะครับ
แต่ราคาที่เปิดให้ก็บอกนะคุ้มนะ
<laughs> คุ้มนะครับ
ใช่เพราะว่า
รถพวกนี้นะครับมันเก็บเป็นสินทรัพย์ได้
ใช่แล้ว
นะครับคุณผู้ชมเก็บไว้เนี่ยไม่มีขาดทุนนะครับเวลาขายนะครับราคาขึ้นแน่นอนเนี่ยดูเสียงเขาดิ
คือแบบแค่ขับแค่นี้ยังรู้สึกแบบโหใจละลายเลยแหละ
ใช่
แล้วก็มีโอกาสได้ลองขับสั้นๆตอนที่อ่าอยู่ข้างนอกแต่ก็เออไม่สั้นนะ
ครับ ใช่
ก็หลายยูเทิร์นหลายยูเทิร์นเส้นเลียบด่วนเนี่ย
ก็ ก็หลายโลอ่ะ
ใช่ก็บอกเลยว่า feeling ของเขาเนี่ยคือแบบได้คนได้เขาแล้วได้ feel แบบอเมริกันแท้ๆอ่ะ
ใช่
อันนี้อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะผมจะไม่กดเยอะนะ
ครับ
ให้ฟังแค่อรรถรสของเสียงเขาแล้วว่าจังหวะเร่งขึ้นไปเนี่ยมันไม่สะดุด
ครับ โอ้ยดึงดิ
นะ
แค่นี้ก็ดึงกันเนี่ย
ใช่ก็ที่บอกเลยว่าคือ feeling เนี่ยคือดีมากแล้วคุณผู้ชมได้ขับรถที่เป็นอเมริกัน muscle แท้
ครับ
เพราะตัวถังแท้เปิดประทุนแท้เครื่องยนต์ วี แปด สไตล์อเมริกันแท้ๆอีก
ครับ
บอกเลยว่าคุณผู้ชมที่ต้องการซึมซับความเป็น วี แปด แท้ๆสักคันหนึ่งเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากๆแล้วก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกแล้วถ้าให้เป็นทรัพย์สินในอนาคตยังไงมูลค่ามันเพิ่มขึ้นทุกปีแน่นอน
ครับ รถคันนี้นะครับถ้ารวบรวมทั้งหมดในการทำทั้งหมด รวมสีด้วย ว่ามีเฉียดล้าน
ใช่
นะครับ และผมต้องบอกเลยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ
ใช่ครับผมและที่สำคัญก็เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยก็ผมลองขับมาแล้วบอกเลยว่าขับเปลี่ยนนั้นอ่าเปลี่ยนปกติเลย
ใช่ ครับ
ช่วงล่างเขาก็ถือว่าสมบูรณ์สำหรับรถแบบอายุขนาดนี้เลยนะ
ครับ
ถือว่าสมบูรณ์นะผมได้ลองขับความเร็วสูงประมาณนึงเนี่ยมันขับดีเลยนะ
ครับ
ขับได้แบบอารมณ์รถสปอร์ตเลยแล้วก็ช่วงล่างของเขาเป็นความรถสปอร์ตเนี่ยก็จะแบบกระด้างสไตล์รถสปอร์ตแต่ American Muscle Car ไม่ได้กระด้างแบบรถแบบพงกหัว
ครับ
คือเขาได้ความที่นิ่งความเร็วสูงๆความเร็วต่ำก็ขับได้สบายๆเลย
เขายังมีความนิ่มนวลด้วยนะ จะบอกให้
ใช่ เนี่ยเราวิ่งอยู่ในถนนคอนกรีตเนี่ยเห็นปะก็มีลูกระนาดที่เราขับกึ่ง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 ที่เราวนไปวนมาอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
เห็นปะมันก็ไม่ได้ตึงจนเราหัวพะงกอ่ะ
ใช่ครับ
ก็บอกเลยถ้าคุณผู้ชมกำลังหาเมกันอ่าหารถเมกันแท้ๆสักคันหนึ่งและอยากได้เป็นรถสะสมอยากได้เป็นรถที่แบบเพิ่มมูลค่าในอนาคตก็เรียนเชิญคันนี้ได้เลย
ครับ อืม อืม ขนาดในนี้มึงยังเอานะ
อยาก อยากอยากได้แปดหกเงินนะ
เป็นไง ต้องมาถ่ายแก้กันในตอนท้ายเนี่ย นี่จะปิดปิดรายการไปแล้วก็ต้องมาแก้อีก คุณผู้ชมครับ
คือ
เรามีอะไรจะบอก
ครับ
นะ <coughs> พี่ <coughs> พี่เจ้าของเก่าเขาขอดูคลิป
อ่าฮะ
เขาก็เลยบอกว่าเป็นไง บอกอ่า เอฟ ซี ไปว่ารถเนี่ยทำมาเท่าไหร่
เดี๋ยวเราก็ไม่ได้บอก
ก็เมื่อกี้ในรถผมบอกไปไง อ๋อ ก็ทำประมาณนี้ก็เกือบล้านบอกจะบ้าเหรอ
แค่เครื่องอ่ะล้าน
แค่เครื่องอย่างเดียวก็ล้านแล้วและเขามีบิลให้นะ
แล้ว ใช่
บิลเนี่ยผมต้องบอกว่าทำทำไปอ่ะ คือมูลค่าทั้งหมดที่ทำรถคันนี้เนี่ย ทำไปหกล้าน
ใช่
แต่ว่าบิลที่เขาเก็บได้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ห้าล้านกว่าตอนเนี้ย
พอพี่เขาบอกว่าที่ที่บินเขาเริ่มหยุดที่ประมาณห้าล้านเนี่ยเขาเขาเริ่มแบบเริ่มเครียดแล้ว
เมียก็เริ่มรู้แล้วด้วย
ใช่เขาก็เลยเริ่มไม่เก็บหลักฐานแล้ว
ใช่
เขาก็เลยแบบประมาณห้าล้านแรกเนี่ยเขายังมีบินยังมีเก็บ detail อยู่ว่าเขาทำอะไรมาบ้าง
แต่ผมบอกเลยนะ ใครซื้อคันนี้ผมมีบิลให้ด้วย
ใช่
ไอ้มูลค่าห้าล้านกว่าเนี่ย แล้วก็อู่ที่ทำสีรถคันนี้คืออู่
ชีเจกาลานี่นี่อูรถพี่เขาวันนี้พี่เขาทำเสร็จนี่ดูดิพี่เขาเปิดให้ดูอะแบบเฮ้ยโคตรสวยเฉพาะสีอะพี่เขาบอกทำโดยประมาณห้าแสน
อ่ะ เชด
เฉพาะทำสี
อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ ขอแก้นะครับ ผมขออภัยจริงๆนะครับเขาไม่ขอดูคลิปเมื่อกี้ก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม มีหน้าสวยขนาดนี้
ใช่เพราะว่าเนี่ยอยากถ้าอยากให้ดูเงี้ยอีกให้ดูอีกทีเลยดิอะดูดิสีเงี้ยเห็นปะมันสวยอะนี่ขนาดอยู่ในร่มนะ
ใช่ ครับ
ขนาดอยู่ในร่มนะยังเห็นความเงาของสีได้แบบหูแบบเงามากๆขนาดนี้แล้วหลายๆอย่าง detail ที่เรารีวิวไปแล้ว detail ก็สวยงามมากๆ
ครับ ย้ำกับคุณผู้ชมกันอีกสักรอบนะครับ ว่านี่คือ Ford Mustang หนึ่งเก้าหกห้า
ครับผม
แท้ๆ
ใช่ฮะ
หนึ่งเก้าหกห้า เนี่ยหลายๆคนก็หาสะสมกันอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถที่ไม่
ครับ
rare item แบบนี้ก็แล้วแต่
อืม
ตัวนี้โคตร rare item
ใช่
นั่นก็คือเปิดประทุนแท้ๆจากโรงงานไม่เกิน ห้า คันในเมืองไทยแน่นอน
ครับผม
และเป็นทะเบียนแท้ที่โอนขนส่งได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
บางคันโอนไม่ได้นะเว้ยรถเมกันนะบอกไว้ก่อน
ใช่ฮะ คันนี้นำเข้าแน่นอนฮะ
นะครับ ใช่นะครับ อันนี้คือถูกต้องทุกอย่างนะครับ รถผ่านการ restore มาแล้วเรียบร้อย
ใช่
ไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องไปเสียกำลังทรัพย์ในการทำกัน
ใช่ฮะ
ถ้าไปทำเนี่ยผมบอกเลยมีเงินก็จริง แต่ก็จุกเหมือนกัน
ต้องดูว่ามีเวลาหรือเปล่า
และเวลาอย่างพี่เบนซ์บอก
โอ้โหรอรอจนไม่อยากขับมาบอกเลย
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ แล้วทำเสร็จแล้วก็เอาตังไปจ่ายเขาแล้วเอารถออกมา
อ่า อ่า อ่า
ไม่ใช่นะ คุณต้องไปคุมช่างแบบพี่เบนซ์ไปอ่ะเฮ้ยพี่ตรงนี้คมไม่ได้
ไม่ใช่ฮะ โอ้โหเหนื่อย
แก้
ใช่ฮะ
ตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ย แก้อยู่อย่างนั้นน่ะ กี่ปีฮะรถคุณฮะ
ใช่ สามปีฮะ สามปีจริง
แก้ไปแก้มา
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งมันต้องให้ได้ดั่งใจด้วย
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ นักสะสมห้ามพลาด เก็บเข้าตู้กระจกได้เลย เชื่อสายตาพวกเรา
ครับผม
นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท แต่เดี๋ยวช้าก่อน
ครับผม
หุยตั้งห้าล้านสองทำไงเงินสด
โอ้โห เงินสดนะ
โหครึ่งหนึ่งของสิบล้าน
อ่า
ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท ขออนุญาตครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม
ครับผม
ดาวเท่าไหร่ครับพี่เบนซ์
คันนี้ดาวสามล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทฮะ
ยอดจัดแค่สองล้านนะครับ
ครับผม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ กี่ปี
อู่อยู่อู่แรกเลยอ่ะอยู่ประมาณสองปี
อู่แรกทำอะไรอ่ะ
อู่แรกคือ
อู่แรกทำทุกอย่างเลยเพราะว่าต้องเอา cleaning สีเพราะรถที่มามันสีแดง
อ่าฮะ
ทำวัตถุโฉบสีแดงผมก็ล้างใหม่หมดเลย
อ่าฮะ
ทำใหม่อุดโป๊อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสีดำ
ครับ อ่า
แล้วก็ถอดออกประกอบเพราะตอนแรกจะใช้ของเก่า
ครับ
ไปมาก็ไม่ใช้ละ
อืม
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเราซื้อรถอีกคันหนึ่งอ่ะที่เมืองนอกอ่ะ
เริ่มใหม่ อ่า
เอาแต่ชิ้นส่วนกลับมา
อ่า
แล้วก็อันไหนที่มันยังมีของ deadstock ก็ซื้อกลับมา
อ่า อ่า
ก็มี eBay นั่นแหละที่พึ่งเลย
อ่าฮะคือเดี๋ยวนะอู่อู่แรกนี่กี่ปีนะ
อ่า อู่แรกอยู่ประมาณสองปี
สองปีนะก็คืออย่างที่บอกอะโอ้โหรถคือแม่งทำแบบเป็นปีอะ
อ่าสองปี สอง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 ปีเนี่ยก็คือเกือบนะเกือบ
อ่ายังไม่ได้ขับนะ
ยังไม่ได้ขับเพราะว่ามันยังรอจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ย
อ่าแล้วกว่าจะเสร็จเนี่ยแบบขับได้นี่กี่ปี
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งข้ามไป
คัน
อ่า
อยู่อู่สีก่อน
อ่า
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 อยู่อู่สีกับอ่าประกอบเนี่ยประมาณสองปี
อืม
แต่ ที่เหลือก็คือเวลาเอาเครื่องลง
อ่า
รอ test เนี่ย
อ่า
อีกประมาณเกือบเกือบปีก็ง่ายสามปีกลมๆอ่ะสามปีถึงจะได้ขับ
สามปี
เราจะได้ขับ
นี่เป็นไงเหมือนที่เราบอกว่า
สามรวมสองก็ห้านะ
เหมือนที่บอกว่าทำทีไม่ต่ำกว่าสามปีอ่ะ โอ้โห
สุดยอดนะ
แต่ว่า เห็นว่าเครื่องนี่ล้านหนึ่งเลยเหรอ
ก็ อ่าเป็นตอนแรกเราใช้ วี หก แล้วมันไม่จบ
เออ
ที่บอกขับไปปุ๊บร้อน heat ระหว่างทางเราก็ต้องมานั่งจอดรถเพื่อให้รถเย็นแล้วก็นั่นตัดปัญหาลง
อ่าฮะ
วี แปด แล้วตอน วี แปด เช็คราคาแล้วรวมค่าติดตั้งโอ้ทำทำนู่นแล้วก็มันต้องมีชุดของมันอีกที่ที่เหมือนกับว่าจะต้อง เปลี่ยนให้เข้ากับเครื่องตัว วี แปด
อืม
เบ็ดเสร็จเขาตีแล้วเขาบอกเอาเงี้ยเอาเอาผมขอเลขกลมๆเลยจบประมาณเท่าไหร่
อ่า อ่า
บอกล้านหนึ่ง
ก็คือว่าเป็นเครื่องที่นำเข้าจากอเมริกามาเลยพร้อมติดตั้งเลยหนึ่งล้านบาทจะเข้หนึ่งล้านบาท
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ แต่รวมแต่รวมทุกอย่างจุกจิกอีกนะ
เออ
แต่ว่าเพราะว่าอย่างสมมติว่าไอ้พวกของบางอย่างที่มันต้องใช้ แบตตัวใหม่ล้อใหม่คือง่ายไอ้ที่มันใช้กับ
อืม
วี แปด ไม่ได้เขาเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นผมผมผมเลยจุดที่มันแบบเลยห้าล้านกว่าผมเลยไม่อยากจำแล้ว
อ่า อ่าไม่ให้จำแล้ว
เออว่าแฟนก็บ่นบอกโหราคานี่เท่ากับเบนซ์แล้วอ่ะ
แล้วจำได้คร่าวๆว่าหมดไปเท่าไหร่กี่ล้านเนี่ย
เอาแน่หกมีแน่หกมีแน่
หกล้านมีแน่นอน
มีแน่แต่เศษๆอ่ะ เป็นผมผมไม่จำละ
ไม่จำแล้วนะ
ผมผมผมจำแต่ของเก่าว่าราคาแรกเลยมันห้าห้ากว่ากว่า
อืม
เออ
โอ้เบ็ดเสร็จหกล้านนะเครื่องยนต์ล้านหนึ่งอ่ะ โอ้ยฟังจากพี่เขาแล้วขนลุก
<laughs> เอาบ้างดิ
ยอ
ไม่ไหวว่ะโปรเจกต์ล้มละลายอะเนี่ยโอ้โหคือคือบางคนถ้าเกิดทำถ้าไปสุดก็สุดแต่ถ้าเกิดว่าระหว่างทำเนี่ยขาดทุนทรัพย์นะผมบอกเลย
เออ เรียบร้อยเลยคา
สายป่านขาดนี่เหมือนเปิดร้านเหล้าอ่ะ
คาอูเลยคาอูเลยคาอูแน่นอน
แล้วแล้วแล้วนิสัยผมด้วยนะชอบทำแล้วทำแบบสุด
อ่าครับพี่
คือเวลาทำมาเราก็แบบเอ้ย อันนี้อันนี้ของของที่แบบ repro ผมไม่เอาเลยนะ
อ่าต้องแท้เท่านั้น
นอกจาก ต้องแท้หรือไม่ก็เอาชิ้นจริงๆอ่ะมัสแตงมันยังเป็นอะไหล่ที่ยังหาได้ eBay ยังมีอยู่
นั่นแหละพี่ อ่า อ่า
ก็เลยใช้วิธีแบบนั้น
นั่นแหละพี่
มันมันเรายังไม่ถึงขั้นถึงรถที่แบบลึกปีลึกมากที่แบบจะต้อง
อ่า
repro อันนี้อันนี้ไม่มี repro
จะต้อง reproduct ใช้ อ่า
เป็นรถที่หามาจาก deadstock
อืม
อะไหล่จริงอะไรเงี้ย
อืม
นั่นเลย
ใช้เวลาหาก็เป็นปีอ่ะ
ใช่ใช่
กว่าจะครบอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้คือมันครบมากเลยผมดูแบบโอ้โห
ก็มีครั้งสุดท้ายที่ที่ตัดสินใจ
ทุกชิ้น
อะไหล่มันขายเยอะเหมือนก็ต้องซื้อรถเมืองนอกคันหนึ่งเพื่อเอา
เอาอะไรมา
เอาอะไหล่มันมาแล้วก็ส่งกลับมา
เอาแล้ว
ล้มรถอีกคันนึง
แต่แต่ตัวตัวรถไม่ได้เอากลับมา
รถอีกคัน ไม่เอากลับ
ซื้อรถเอาแค่อะไรถอดอะไรกลับมาให้ฉัน
ใช่แล้วก็ที่เหลือที่เหลือทางนู้นเขาก็มีจัดการของเขาเองเหมือนกับว่าเขาเอาโครงเขาไปขายอะไรแต่เราเหมือนกับเราไปเหมา
รถเอาไปนู่นเลย อ่า แค่อะไรอ่ะ
อะไรเหมือนเหมือนหุ้นเหมือนหุ้นกันกับทางอื่นอ่ะเออ
สุดนะสุดนะ
มึงมึงเล่นเซเซฟิโลเหมือนเดิมดีกว่านะเออ
ราคาที่เปิดนี่ โคตรคุ้มเลย
ถูกไปเลยอ่ะ
เออฟังพอฟัง story แล้วถูกไปเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ก็นั่งกับเซียนเมกันอีกคันอีกคนนะครับนี่อาตุ๋ยครับสุดยอดเหมือนกันคนนี้ล้มละลายไปหลายคันแล้ว
เออ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ